สดจักบาทนะ แจ่วก็เป็นแจ่วขี้เพี้ยใส่บีนำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้อง ครับวันนี้นะครับเอาเมนูฝากพี่ต่อน้องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมนูนี่นะครับ ดอกจอกกับคันแทนาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ต้มเปื่อยๆเลยพี่น้องเนาะ เอานะครับ แล้วก็มีอันสดๆนะครับเอามาซาซิมินำเด้อพี่น้องตัวนี้สดนะครับบ่ทันได้สุก แล้วก็มีใส่น้ำน้อยนะครับแล้วก็มี น่าจะเป็นบักบกเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นว่าบักบกกันนั่นล่ะเอา กับแจ่วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ แจ่วนี่เป็นแจ่วขี้เพี้ยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกก่อนที่ซอยพี่น้องนี่พี่น้อง แจ่วนี่เอ้ยคักขนาด เดี๋ยวปิดฝาก่อนเนาะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตซอยจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เอา นี่ เอานี่ก่อนเลยนี่คันแทนานี่ โอ้ ตอนนี้ใหญ่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โอ้คักขนาดเลยพี่น้องดำปื้อเลยเนี่ย นี่ โอ้เปื่อยเปื่อยอยู่ เปื่อยคักเลย <laughs> ตอนใหญ่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลองแบบต้มผมต้มเตาถ่านนี่ก็พี่น้อง ต้มเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คักบ่มื้อนี้ ผมก็ว่าสิคักเติบเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นี่ นี่ตัวนี้เป็นชุดนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่นี่นี่โอ้มีรถแล่นผ่านพร้อมมื้อนี้ <laughs> เอานี่ดอกจอกจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ โอ้เปื่อยดีครับ เอานี่ โอ้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผมว่าหน่อยๆบ่แม่นตัวนี้ <laughs> คักขนาดเลยมื้อนี้ โอ้ กามโยกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เปื่อยแท้หรือเปื่อยปลอมหน่อยเนาะ <laughs> โอ้อันนี้ก็พอนี่ เอาเนื้อนำจักหน่อยเพิ่นว่าบักบกมันนี่ที่เด็ดเลยเพิ่นว่า บักบกก็คล้ายๆช่วงกกหูบ่พี่น้อง เฒ่าแม่เราปาดให้มื้อเช้าก็เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ปากทางบ้านขอนแก่นคือเก่า ใส่นี่เป็นใส่เพียดอกนะ นี่ เอาเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้นี่ก่อน กับเสียวคันแทนาสดๆเด้อพี่น้องเด้อ อึบโอ้สดๆนี่เหนียวอยู่เด้อ เอาการอยู่ตัวนี้ <laughs> นี่ หมดบ่ เอา เบิดแล้วค่อยซอยใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบนี้ก่อนนี่ โอ้คักๆหลายเติบนี่ เอาโอ้ยเฮียแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกันเด้อบัดนี้เด้อนี่ ที่เด็ดเลยเฮาเจียวเฮา ข้าวเหนียวเฮาใส่ล่ะ มาพี่น้องมาแซ่บๆกัน มื้อนี้ถ่ายนอกสถานที่เนาะครับ <laughs> ก็ นี่เด้อเขาเด้อ เหมือนบูพี่น้องเอ้ยหลายผมมีหมูกินเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ ก่อนที่แซ่บก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาเด้อพี่น้อง <laughs> มา เปื่อยพี่น้องเปื่อย น้ำมาบกๆมาเนาะ <laughs> สายพันธุ์ทำงานยากเนาะพี่น้องมัน <laughs> ไม่ได้ลองว่า เนี่ย คันแทนาสดเลยพี่น้องเลย ผักก็มีถั่วพูมีบักแข้งเด้อพี่น้องเด้อ มีบักถั่วมีบักแตง มะเขือพวง ดอกจอกพวกนั้น น่าจะเปื่อยขึ้นกันล่ะ ต้มพร้อมกันพี่น้อง ได้การเลย สดจากบาทนะ เจียวก็เป็นเจียวขี้เพียใส่บีน้ำ คักขนาด ใส่ โอ้เปื่อยดีพี่น้อง ฝนตกพี่น้องก็เลย หาหมองท่ายากครับ <laughs> ฝน พอดีได้ศาลาเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เครือเทศ กรึบๆดีครับ ฟังเสียงนกเนาะ อันนี้แบบสด นี่วันหยุดพี่น้องวันเสาร์ ร่วมมาพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ยังกินข้าวแลงมาพี่น้องเอ้ย แต่งผ้าขาวมากินพร้อมกันเลยพี่น้อง แบบสดๆเนี่ย เกลี่ยขี้เพียลงไป โอ้เปื่อยดีอยู่ ถ้าต้มบ่เปื่อยมันสิหยาบเลยพี่น้อง หยาบแห้งเลย หยุมเข้าไปพี่น้องเอ้ย รสเปื่อยบ่ ขึ้นไม่เลยพี่น้องเอ้ย เกลือเทศ โอ้เปื่อยดีอยู่ กับแกล้มคือคักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้การขนาด <laughs> ต้มใส่ถ่านสองเที่ยวเลยพี่น้อง ย่านมันบ่เปื่อย <laughs> มันต้องต้มสีด่วนหน่อยนะครับ ซาซิมิ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใกล้สงกรานต์แล้วดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ต่อสู้การสู้งานอยู่ก็กลับสิได้กลับมาพบพ่อพี่น้องลุงป้าน้าอาครอบครัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับ มาพบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศครึ้มๆนี่ละ <laughs> เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ